เมื่อเวลา 9:29 น.ของวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 นายนริศ นิรมัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้เป็นประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรและพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาที่บริเวณพุทธมณฑลจังหวัดสมุทรสาครตำบลอำแพงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนางสุพิญญา นิรมัยวงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร ร้อยตำรวจเอกเขตรัฐชาญศิลป์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นางพิตราชาญศิลป์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครข้าราชการพลเรือนตุลาการอัยการทหารตำรวจสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพนักงานรัฐวิสาหกิจสถาบันการศึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะนายนรินทร์ นิรมัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากนั้นเจ้าหน้าที่อารัธนาศีลพระเทพสาครมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 เจ้าวัดวัดเจษฎารามพระอารามหลวงประธานสงฆ์พร้อมด้วยพระราชวัตรสาครคณีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครเจ้าวัดวัดหลักศรีราชสโมสรและพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์รวม10รูปให้ศีลจบแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครประธานในพิธีได้ปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรที่มณฑลปลูกโดยมีคณะสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนำผู้ร่วมพิธีรับชมวิดีทัศน์ธรรมนาวาวังธรรมพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2568 ค่ะในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ 77 จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ และพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลิกการปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรในวันวิสาขบูชาซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 9:29 น.พร้อมกันทั่วประเทศณ สถานที่ที่แต่ละจังหวัดกำหนด จากนั้นพระเทพสาครมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 เจ้าวัดวัดเจษฎารามพระอารามหลวงประธานสงฆ์นำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชาจากนั้นพระราชวัตรสาครคณีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครเจ้าวัดวัดหลักศรีราชสโมสรพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครได้นำผู้เข้าร่วมพิธีทุกหมู่เหล่าร่วมเวียนเทียนรอบองค์พระศรีสาครภูมิบาลประธานธรรมสุทัศน์พระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดสมุทรสาครจำนวน3รอบเนื่องในวันวิสาขบูชาเพื่อเป็นการระลึกถึงวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานค่ะ
สนับสนุนโดย MC FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น 290 บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย